นี่พี่น้อง ไปต่อ อืม สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขผู้สุขคนมื้อนี้แม่ Nid สิพามาเก็บกระเทียมพี่น้องมาเก็บดอกกระเทียมว่า มันเริ่มบานไปหมดแล้วแต่เหลือแต่ ดอกสั้นๆน้อยๆเนาะป่านี่ ป่านี่เป็นป่าที่บ่ค่อย เกิดหลังหมู่เกิดรุ่นหมู่ เพราะว่าป่าอื่นเขาบานไปหมดแล้วจ้ะมาเบิ่งกันกันเด้อพี่น้องว่าแม่ Nid สิหลายบ่จ้ะพี่น้องเก็บไปฝากหมู่น้ำจ้ะพี่น้องตามมาเบิ่งกันจ้า พูดเบิ่งพี่น้อง เริ่มบานไปหมดแล้วแต่ก็พอได้เก็บอยู่จ้ะ นี่ปลานี่ ปลาใหม่จ้ะพี่น้อง นี่ ได้เท่าใดก็เอาพี่น้องมื้อนี้ มวนมวนพี่น้อง พอได้กินอยู่ เนาะ นี่ป้าไก่บ้านเด้อพี่น้อง ป่าไก่บ้านจ้า เพราะว่าจอดรถปุ๊บกับยางลงมาเลย ถ้าไปอีกป่าหนึ่งไกล ย่างอัน ตั้งโดนก็จะหอดปีนเขาขึ้นเขาไม่นี่ก็เลยเลือกที่มาป่านี่จ้ะ ป่านี่มันอัน ย่างแป๊บเดียวนี่พี่น้อง พี่น้อง นี่ อืม อืมนี่ บานแล้วก็มี นี่พี่น้อง เลือกเอา นี่แบบนี้บ่ทันบาน เลือกเอาที่ยังบ่ทันบานจ้ะ นี่พี่น้อง กำลังเริ่มบาน แล้ว สงสัยเก็บงวดนี้กะงวดสุดท้ายแล้วจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเขาบานกันแล้ว หมดสิ้นนาเขาเลยเนาะ ว่าเป็นหยังจ้ะ ปีหน้าพ้อกันใหม่เด้อ นี่ นี่พี่น้อง ดึบ นี่ อึ๊บ พอได้เก็บอยู่พี่น้อง อึ๊บ นี่พี่น้อง ไปต่อ เลยลองเฮ็ด YouTube เบิ่งเพื่อ เพื่อสิได้เงินได้คำเพื่อสิได้ มีรายได้ส่งไปให้พ่อกับแม่อยู่เมืองไทย นี่ล่ะสาเหตุที่เฮ็ด YouTube แต่พอเฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้วมันส่งบ่คือดอกพี่น้อง ส่งบ่คือก็บ่เป็นหยัง เฮาเฮ็ดเพื่อความสนุกอย่าไปเครียด อย่าไปซีเรียสกับมันเงินทอง อยากได้อยู่แต่มันบ่ได้ก็บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดแล้วเนาะ เออ ก็บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดให้เฮ็ด คุยความมักความสนุก เฮ็ดให้มันเพลินๆอย่าไปซีเรียส มันบ่ได้เงินเขาง่ายๆดอก คลิปเฮามันบ่ปังพี่น้องคลิปแม่ Nid บ่ปัง บ่ดังคือเขา แต่ก็เฮ็ดไป ดีกว่าอยู่ซื่อๆ เก็บผักไปนำถ่ายวิดีโอลงไปนำ ให้พี่น้องได้เบิ่งไป หรือให้พวก พี่น้องอยู่เมืองไทยเพิ่น เพิ่นเบิ่งก็ได้ นี่พี่น้อง เก็บตามริมน้ำริมคลองไปนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าเขาบานหมดแล้ว หนึ่งใส่ปลาแซ่บๆพี่น้อง หวานจุยจุย หนึ่งใส่ปลาหวานจุยจุยเลย ก็พอให้ได้เก็บอยู่ ก็พอให้ได้เก็บได้เล็มกินอยู่ อัน คือบ่มีเห็ดคือบ่มี ผักกงผักกูดคือบ้านพระเจ้าให้น้อ อืมพี่น้อง ถ้า จ้าพี่น้องแม่นี่ต้องไปแล้วจ้าเก็บได้เกือบเต็มกระตาอยู่พี่น้องมื้อนี้เห็นบ่ก็เกือบเต็มกระตาอยู่คือเก่าอ่อนสวยรวยอยู่พี่น้องไม่ต้องไปแล้วเพราะว่าถึงเวลารับลูกอีกแล้วจ้าพี่น้อง คลิปนี้แม่นี่ก็ขอให้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ้งติ้งให้แม่นี่เด้อพี่น้องจ้าจะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญได้เจ็บใจจนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บโควิด สิบเก้า เด้อพี่น้องร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปจ้าพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีจ้าพบกันในคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย